แผ่นปั๊ม ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกานะคะ เป็นแผ่นปั๊ม จาก วัดจุฬามณี อำเภออัมพวา จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ จัดสร้างขึ้นโดยหลวงพ่ออิฏฐ์นะคะ ซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดจุฬามณีค่ะ แผ่นปั๊มนี้นะคะ จัดสร้างขึ้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ลักษณะของแผ่นปั๊มนะคะ มีลักษณะ สี่เหลี่ยม ผืนผ้านะคะ เป็นทรงแนวตั้งค่ะ ด้านหน้าของแผ่นปั๊มนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณโณนะคะ ทรงเข่าย่อ ยืนถือกระบองค่ะ ด้านบนของแผ่นปั๊ม เป็นยันของวัดนะคะ ท้าวเวสสุวรรณโณหน้ายักษ์นะคะ เข่าย่อ ด้านล่างเขียนว่า ท้าวเวสสุวรรณโณ จตุมหาราชิกาค่ะ ด้านนี้เขียนว่าวัดจุฬามณี ตอกสัญลักษณ์เต็กเหล่งลงไปด้วยนะคะ นี่คือเต็กเหล่งนะคะ ส่วนด้านนี้นะคะ เขียนว่าจังหวัดสมุทรสงครามค่ะ แผ่นปั๊มนะคะ ขนาด บางเฉียบนะคะ ด้านหลังของแผ่นปั๊มนะคะ เนื่องจากผิวเดิมๆนะคะ จากปีที่จัดสร้าง เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ผิวลักษณะเดิมๆ ก็จะมีความเก่า โบราณค่ะ สีผิวนะคะ จะออกสีทองแดงค่ะ